สอนรับดาวกระจายสีฟ้าสุดเท่บอกเลยของมันต้องมีแจกเพียงแค่ 3,000 ชิ้นเท่านั้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะอธิบายให้น้องฟังว่า quest ต้องทำยังไงบ้างค่ะ ซึ่ง quest แรกนะคะน้องๆจะต้องเล่นเกมนี้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง จากนั้นน้องๆต้องสร้าง tycoon นะคะให้ถึง 100%จากนั้นน้องๆจะต้องได้นินจาดาวทั้งหมด 8 ดาวนะคะ อันนี้พี่แป้งไม่แน่ใจว่าน้องๆจะต้องมีนินจาทั้งหมด 50 ตัวหรือทำการสอนนินจานะคะ สุดท้ายแล้วคือน้องๆจะต้องทำการเสกนินจาออกมาทั้งหมด 200 ตัวค่ะ ซึ่งการสร้าง tycoon ใน map แบบนี้ไม่ได้ยากนะคะ ปุ่มสีเหลืองเนี่ยคือเสีย Robux ส่วนปุ่มสีเขียวคือการสร้างใน map นั่นเอง น้องๆสามารถ up level คนที่กินราเมงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าเราสามารถสร้างหรือเสกนินจาได้ตรงไหนบ้าง ให้น้องสร้าง tycoon มาเรื่อยๆเลยนะคะ น้องเดินเดินเดินไปมันก็มีสีเขียวให้น้องกดเองค่ะ นี่เลยจ้ากดตรงนี้นะคะ เราก็จะสร้างไปเรื่อยๆนั่นเองน้องๆ เดี๋ยวมันจะมีนินจาตรงนี้นะคะ ซึ่งพี่แป้งก็แอบงงนิดนึงตรงที่ว่าพี่แป้งก็สร้างนินจาเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อไปตีบอสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไมมันไม่นับ quest ซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจเพราะว่า quest เวลาของพี่แป้งอ่ะมันนับนะ tycoon ก็นับ แต่พอการเสกนินจาออกมากลับไม่นับ เดี๋ยวพี่แป้งต้องลองเล่นดูก่อน ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ เข้าใจแล้วลองมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังในคอมเมนต์ของพี่แป้งได้เลยนะคะ รีบมาทำนะคะ เพราะต้องเล่น 24 ชั่วโมง ใครที่อยากได้จริง ๆ ก็ต้องรีบมาเลยค่ะ